สวัสดีครับ อย่างที่ผมขึ้นต้นคลิปไว้นะครับว่า เราสามารถ ใช้ไม้ป่ายืมต้นนะครับ พวกต้นสักต้นยางนา ต้นพะยูงไทยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้กับ ผักหวานป่าได้หรือเปล่า คลิปนี้จะเป็นการทดลองดูนะครับ โดยจะยังไม่ทราบผล เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้ดูอีกที สำหรับต้นผักหวานที่ผมใช้ปลูกในครั้งนี้จะเป็น ชนิดเมล็ดรากงอกนะครับ ตอนนี้เดือนสิงหาคม 2566 ก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าท้ายฤดูกาลในการปลูกแล้วนะครับสำหรับผักหวาน เป็นชุดสุดท้ายจริงๆนะครับ ที่หลงเหลืออยู่ก็ทำการสั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะลองปลูกดู นี่ที่เห็นนะครับก็คือต้นสักนะครับ อายุเข้าปีที่ 2 เดี๋ยวผมจะทำการปลูก ผักหวานนะครับ ชนิด รากงอกนะครับ โดยผมก็ทำการ เจาะหลุมนะครับ ความลึกประมาณ 20-25 เซนนะครับ แล้วก็ทำการ เอารากของผักหวานนะครับลงไป แล้วก็ทำการกลบด้วยดินนะครับ เราไม่ควรกลบ ตรง เมล็ดมันนะครับ แค่เอารากลงไปก็พอแล้ว แล้วก็เอาดินกลบลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เศษหญ้านะครับในการพรางแสงนะครับคลุม ไม่ได้ใช้พวกตะกร้านะครับ กันหอยทากปลูกแล้วก็หันหลังให้เลย และต้นนี้ครับก็คือต้นยางนานะครับ เข้าปีที่ 4 นะครับ อายุ 4 ปี เดี๋ยวจะลองปลูกผักหวานป่าโดยใช้ต้นยางนาเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เราทำการ ทำเป็นรูนะครับ ลึกลงไป ประมาณ 20-30 เซนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับค่อยๆแทงรากของผักหวานลงไป ใน รูที่ทำเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามือนะครับ ก็ยุบดินนิดนึงปิด แล้วก็เอาเศษใบไม้คลุมเอาไว้นะครับ ไม่มีตะกร้าครอบกันพวกหอยทาก หรือพวกแมลงอะไรพวกนี้นะครับ ปลูกเสร็จก็หันหลังให้เลยอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยว มาดูกันอีกทีว่าจะได้ผลหรือเปล่า ในส่วนนี้ผมปลูกกับต้นแดงไว้เยอะมากนะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีนะครับ อัตราการติดก็อยู่ที่ประมาณร้อยละ 80-90 เลยนะครับ ต้นแดงทุกต้นนะครับ จะมี ต้นผักหวานป่านะครับ โดยใช้ต้นแดงเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ใช้ต้นสักแล้วก็ต้นยางนาที่เห็นนะครับ เป็นไม้พี่เลี้ยงจะลองดูนะครับว่าผลจะเป็นยังไง และนี่ก็เป็นไม้พะยูงไทยนะครับ อีกชนิดหนึ่งที่ผมจะทำการทดลองดูนะครับ พะยูงไทยต้นนี้ก็เข้าปีที่ 4 เหมือนกันนะครับ ก็ทำการเจาะหลุมเจาะรูนะครับ เอาไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆแทงรากลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับกลบดินนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาดินไปคลุมเมล็ดของมันนะครับ ปล่อยไว้งั้นเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการทดลองปลูกนะครับ หลังจากนี้ผมจะทำการอัปเดตให้ดูอีกที ก็ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ